คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชค พารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับในงวดวันที่17นะครับมิถุนายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับในงวดวันที่14นะครับ มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขที่ออกนะครับ935นะครับ426นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับผมก็โอเคอยู่นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับแอดมินให้ไปนะครับก็โอเคอยู่นะครับก็มานะครับในชุด3ตัว4ตัวนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนะครับผมตามตารางนะครับ กับสูตรนี้นะครับผม สูตร ตำราหวยไทยลาวนะครับก็เข้านะครับเข้าดีนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับแอดมินให้เน้นวิ่งนะครับกับสูตรนี้นะครับ มี3นะครับมี4แล้วก็มี5นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสูตรวิ่ง3ตัว4ตัวนะครับ ก็เข้านะครับผมเข้าตามสูตรตามตารางนะครับแอดมินก็ จะพยายามนะครับคัดเจาะเลขตัวดีๆนะครับแม่นๆนะครับทำหน้าที่นะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับแม่นๆนะครับมากที่สุดนะครับผมพี่น้องกับตัวเลขแนวทางนะครับ แอดมินก็ทำไปตามสูตรตามตารางนะครับผมพี่น้องผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับผมพี่น้อง ครับผมสำหรับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับ ก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับผมเอามานำเสนอนะครับ FC พี่น้องนะครับผมเพิ่งได้มีโอกาสออกอากาศนะครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าสูตรนี้ก็เข้านะครับสำหรับ3งวดนะครับผมหวยลาวพัฒนาออกมานะครับเดือนนี้นะครับก็เป็นเดือนที่ อันนี้หวยไทยนะครับโทษทีนะครับ อ๋อใช่ครับอันนี้หวยรัฐบาลลาวนะครับที่แอดมินติ๊กไว้นะครับในเดือนมิถุนายนนะครับออกมาแล้วนะครับ4งวดนะครับผม4งวดแอดมินก็เข้า ตั้งแต่ วันที่3วันที่7แล้วก็วันที่14นะครับส่วนวันที่10พลาดนะครับวันที่10นะครับมิถุนาพลาดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ3พลาด1นะครับกับสูตรตำรานี้นะครับ สำหรับพฤษภานะครับจะมี9วันนะครับที่หวยลาวออกนะครับ9วันนะครับแอดมินเช็คแล้วนะครับ9วันนะครับ ที่ออกได้2ตัวก็มี989นะครับ989 899นะครับมีครั้งเดียวนะครับเดือนมิถุนามาแล้วนะครับ212 211 212นะครับเดือนมิถุนามาแล้วครับมาเยือนแล้วนะครับ ครับผมกับตัวเลขแนวทางนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้องกับสูตรตำราถุงเงินนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขนะครับผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่17นะครับมิถุนายนพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมก่อนจะมารับชมตัวเลขนะครับก็ไปชมผลงานนะครับว่าแอดมินคิวนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างก็ไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมนี่นะครับเลขที่แอดมินให้ไปเจาะนะครับเจาะนะครับอันนี้แอดมินทำไปตามสูตรนะครับเลขในตารางก็มีเลข4นะครับเลข3เลข0เลข5เลข7เลข9นะครับเจาะออกมาได้นะครับ3 3นะครับมี4นะครับมี5มี7นะครับขอโทษขอมี4มี5มี7นะครับ เลขที่ออกนะครับ9 3 5นะครับ4 2 6นะครับผมพี่น้อง9 3 5 4 2 6นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับเด่น4นะครับแอดมินก็ได้อยู่นะครับ4554นะครับผมพี่น้องก็เข้าอยู่นะครับ เข้าเลขล่างนะครับผมเลขล่างของ เว็บไทยนะครับก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ สำหรับ24นะครับ2442นะครับไปไม่ถึงนะครับ มันออก426นะครับผมพี่น้องได้24นะครับ กับตัวเลขแนวทางก็ถือว่าโอเคนะครับสูตรวันที่14ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับในงวดวันที่17มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับก็ไปรับชมตัวเลขแนวทางนะครับชุด2ตัวพร้อมๆกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่น้องนะครับเฮงๆปังๆต่องวดนะครับกับสูตรตำราถุงเงินนะครับแอดมินก็จะทำหน้าที่เต็มที่นะครับ คัดตัวเลขนะครับคัดสูตรดีๆให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมพี่น้อง ก็มาดูเลขในตารางที่คัดลงนะครับก็มีเลข6นะครับเลข4นะครับเลข5นะครับเลข7นะครับเลข9แล้วก็เลข0นะครับ สำหรับชุดในตารางนะครับ แอดมินก็เจาะออกมานะครับเด่นออกมานะครับกับเลขที่ชอบออกบ่อยนะครับ ของหวยรัฐบาลลาวนะครับ เจาะออกมานะครับก็จะได้นะครับ 4 กับ 6 นะครับผมน้อง4 กับ 6 นะครับ เน้นย้ำนะครับหวยรัฐบาลลาวนะครับหวยรัฐบาลลาวนะครับ เน้นย้ำนะครับจะไม่ไกลตัวเก่าแล้วครับผมพี่น้อง แอดมินก็จะคัดลงแบบนี้นะครับเลขที่เอาตัวเก่าชอบออกนะครับเห็นไหม04 04นะครับผมพี่น้อง57 ก็จะ57อยู่อย่างนั้นแหละครับผมแอดมินก็จะเจาะนะครับผมตัวเลขที่ชอบออกบ่อยนะครับกับเลขสูตรนะครับผมพี่น้องก็มารับชมนะครับตัวเลขแม่นๆพร้อมกันเลยนะครับผม เลขเด่นนะครับเน้นนะครับเน้น6กับ4นะครับชุด2ตัวนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ เด่น6ก็จะมี64นะครับคือตัวเด่นนะครับ64แล้วก็65นะครับส่วน06กับ30ลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ4นะครับก็จะมี04 24นะครับ64แล้วก็94นะครับก็จะมี64นะครับ แล้วก็24นะครับคือตัวเด่นนะครับ สำหรับ ชุดกันเน้นกัน5นะครับก็จะมี05 35 95 65นะครับ สำหรับชุดกันนะครับก็จะ65 56เหมือนกันนะครับ65กับ95นะครับ สำหรับชุดกันนะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมี66 44แล้วก็55นะครับชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับชุด3ตัวตรงก็จะได้5 6 4นะครับ7 5 3นะครับ5 6 4คือตัวเด่นนะครับ7 5 3ลองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ4ตัวตรงก็จะได้6 5 6 4นะครับ สำหรับชุดรองก็จะได้3 7 5 3นะครับชุดรองนะครับ สำหรับชุดรอง4ตัวนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ2ตัวนะครับผมพี่น้องนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมก่อนจะออกไปแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมิน คิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับใหม่ๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ